แม่ค้าเปิดร้านหรือยังคะ
แม่ค้าเปิดร้านแล้ว
เปิดร้านแล้วเหรอ สั่งอาหารได้ไหมคะ
สั่งอาหารได้
ขอกาแฟค่ะ
กาแฟ
ขอกาแฟหอมๆค่ะ ขอกาแฟหอมๆ ขายอะไรบ้างคะวันนี้
ขายกาแฟกับขนมกับเค้ก
อ๋อ กับขนมกับเค้กเหรอ กับข้าวมีไหมคะ
ข้าวไม่มี
กับข้าวไม่มีเลยเหรอคะวันนี้
กับข้าวหมดแล้ว
ข้าวหมดแล้วเหรอ ได้หุงข้าวไหมคะ
ไม่
เออ หุงข้าวไม่ได้หุงข้าวเลยเหรอ
หุงข้าว
ข้าวหมดแล้วเหรอคะ
ข้าวหมด
เปิดดูซิข้าวหมดหรือยัง
ยัง
อ่า เอาข้าวด้วยนะ
ข้าวต้องโอ๊ย
อุ๊ย โอ้โฮ แม่ค้าซ่อมหม้อหุงข้าวเองเลยเหรอ เก่งจังเลย กำลังจะหุงข้าวเหรอคะ เอาข้าวไข่เจียวก็ได้นะคะ
ข้าวไข่เจียว
โอเค เอาข้าวไข่เจียวค่ะ